วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุ กล่องแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับ เป็นซองด้วย1ซอง เพราะว่าองค์เนี้ย มีใบประกาศด้วยเป็นพระติดรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่พระกันหีบห่อมาดู ลักษณะหีบห่อแน่นหนาดีครับ โอ้โหโห โห มีใส่กล่องเล็กมาอีกกล่องหนึ่งด้วย สวัสดีแฟนๆเซียนพระหน้าตาดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่บ้านนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุ จริงๆก็มีส่งมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีพระแท้เนี่ยส่งมาทางไลน์ก่อนได้นะครับ ประเมินเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวส่งองค์จริงมาให้ผมอีกทีหนึ่งถ้าพระของท่านแท้เนี่ยท่านก็รับเงินไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องแรกนะฮะกล่องแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับ เป็นซองด้วย1ซอง เพราะว่าองค์เนี้ย มีใบประกาศด้วยเป็นพระติดรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่พระกันนะครับว่า จะเป็นพระรุ่นอะไร แล้วก็ความสวยงามมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ท่านนี้ส่งมาจากจังหวัดเดี๋ยวดูก่อนนะ ส่งมาจากหนองคายฮะส่งมาจากหนองคายครับ ก็วันนี้วันเสาร์อยู่บ้านว่างๆนะครับ ก็สามารถรับเช่าทางไปรษณีย์ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่ามหัศจรรย์อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้พี่คนนี้หีบห่อมาดีนะครับหีบห่อมาดีมากแถมมี ทำประกันมาด้วยนะ ทำประกันส่งแบบ EMS แล้วก็ทำประกันมาด้วยนะครับหีบห่อมาดู ลักษณะหีบห่อแน่นหนาดีครับ ชมกัน ถือว่าแน่นหนาเลยทีเดียวเชียวแหละ ก็คือเป็นพระสมเด็จปรกโพพิมพ์ฐานเกยนะครับ เป็นพิมพ์ฐานเกย ก็มีใบประกาศ เดี๋ยวมาดูใบก่อนนะครับ คือพระเนี่ยไม่ว่าจะมีใบประกาศอะไรยังไงก็คืออยากให้พี่ๆที่เช่าพระนะครับ ดูจากองค์พระเป็นหลักนะครับ เพราะว่าขนาดพระเนี่ยยังทำลอกเลียนแบบได้เลยการทำใบประกาศหรือใบต่างๆนานาลอกเลียนแบบย่อมทำได้อยู่เหมือนกันครับเพราะนั้นเราดูที่องค์พระเนี่ยเป็นหลัก แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียก option เสริมแล้วกันนะครับสำหรับการเช่าพระ เขาก็เขียนว่าเป็นติดรางวัลที่1ก็มีนะครับเป็นงานของกองทัพเรือกับภูธรภาค 4นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่องค์พระกัน สมเด็จฐานเกยเนี่ย จะสร้างในปี 2510 นะครับโดยนำเนื้อมวลสารจากที่กดพิมพ์ปี 2463 ถึง 2468 เอามากดพิมพ์เพิ่มกดพิมพ์ เอาที่หักๆมากดพิมพ์ใหม่เป็น5รุ่นด้วยกันในปี 2510 นะครับนี่ก็จะเป็นฐานเกยครับเนื้อเขาก็จะออกแก่ผงนะครับแล้วก็เป็นการแช่น้ำมนต์บางๆ พระนี่เก่าแล้วนะฮะปัจจุบันก็ประมาณสัก50 กว่าปีแล้วถือว่าอายุเก่ามาก แต่ฐานเกยองค์นี้ ก็ดูแลพระ สวยน่ารักดีนะครับ เนื่องจากว่าเลี่ยมพลาสติกมาเนี่ยทำให้ไม่เห็นขอบข้างเลยเดี๋ยวจะต้องติดต่อทางเจ้าของพระเพื่อจะขอแกะขอบข้างออกนะครับแกะพลาสติกออกเพื่อดูขอบข้าง ดูรายละเอียดเพราะว่ารุ่นนี้ลอกเลียนแบบเนี่ยก็ทำได้ใกล้เคียงกับองค์จริงมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าของพระองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปถ้าแท้เนี่ยก็ราคาอย่างที่เคยคุยกันไว้ในแชทนะครับแล้วก็ราคาประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวกล่องต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมครับ ครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็เพิ่งมาส่งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ากล่องที่2เนี่ยจะเป็นพระอะไรนะฮะ ส่งมาจากจังหวัดอุดรธานีนะวันนี้ก็เป็นภาคอีสานนะครับอันกล่องแรกก็เป็นหนองคาย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับ จริงๆผมรู้แล้วล่ะเพราะว่าดูจาก รูปในMessenger เรียบร้อยแล้วก็แต่ว่าอยากให้พี่ๆ เพื่อนๆได้มาลุ้นไปกับผมนะครับว่าวันนี้จะเป็นพระอะไร โหโห โห มีใส่กล่องเล็กมาอีกกล่องหนึ่งด้วยสุดยอดเลย ใส่กล่องเล็กมาอีกชั้นหนึ่งด้วย ครับ ห่อมาแน่นหนาดีนะครับห่อมาแน่นหนาดีอย่างเงี้ยดีครับเพราะว่า บางทีพระเนี่ยจะได้ อยู่ในความสมบูรณ์ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ นี่ เป็นรุ่นไตรมาสนะครับ รุ่นไตรมาสก็คือต้องเป็นพระปิดตาแน่นอนเลยอ่ะ จริงด้วยครับเป็นพระปิดตาปลดหนี้ นะครับดูจากพิมพ์แล้วเป็น ยันนะนะครับ พระปิดตาปลดหนี้ยันนะ นี่ เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยมาตรวจสอบกันดูนะครับว่าพระแท้ไหม แล้วก็ดูความเรียบร้อยขององค์พระ พระปิดตาปลดหนี้ ยันนะเนื้อใบลานนะครับ พระนี่แบบว่า คราบแบบเดิมๆมากเลยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นผิวหิ้งๆเลย หิ้งๆฝุ่นๆเลย เดิมจัด เดิมมากจริงๆองค์นี้ โอ้โหแสดงว่าอยู่ในกล่องนี้มานานมากนะฮะ เหมือนฝุ่นจับทางด้านหน้านะครับ โดยรวมถือว่า ก็น่ารักในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนของหนังช้าง นะนี่ก็เป็นพระแท้นะครับ องค์ที่2ของวันนี้นะครับ องค์แรกอ่ะกลับมาดูกันอีกสักรอบหนึ่งเป็น พระสมเด็จฐานเกยนะครับองค์นี้จะเป็น พระปิดตาปลดหนี้หลังยนะนะครับก็สำหรับท่านที่ส่งมาทั้งสององค์ก็เดี๋ยวได้รับการติดต่อกลับจากผมนะครับแล้วเดี๋ยวก็คุยเรื่องราคากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครมีพระที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่หลวงปู่โต๊ะก็ได้นะครับหลวงพ่ออื่นก็ได้ถ้าท่านอยากจะ อยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ส่งมาให้ผมครับแล้วเดี๋ยวผมตรวจสอบถ้ามีราคาแล้วเป็นพระแท้ผมรับเช่านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ